ถ้า point of control อยู่ข้างใน initial ยิ่งจะสวยครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบาย TPO Time Price Opportunity เคล็ดลับแรกเลยที่เราจะไปดูด้วยกันวันนี้นะครับ ก็จะมี Initial Balance มันเทรดกันยังไง Single Print สำคัญแค่ไหน เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้บอกด้วยนะครับ ผมจะพาไปดู example นะครับในการเทรดจริงในตลาดจริงว่า ตอนที่เราเทรดทองคำเนี่ย มันทำกำไรตรงไหน จุดที่เราจะต้องดูสำคัญสำคัญตรงไหน มันจะมีเคล็ดลับในการเทรด Single Print แล้วก็ Initial Balance ด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันคงจะเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยสำหรับใครที่ชอบเทรดทองคำแล้วก็สำหรับคนที่เทรด Swing Trade Day Trader หรือว่าเป็น Scalping ครับ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้อย่างดีเลยขอไปดูด้วยกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นจาก Initial Balance ก่อนเลย จะเป็นราคาตอนที่เขาเริ่มต้นใน Asia Session นั่นเอง Asia Session 3 ชั่วโมงแรกนะครับ กราฟในนี้ผมจะ mark ไว้นะครับ 3 ชั่วโมงแรกเนาะเราเปลี่ยน time frame เป็น 1 ชั่วโมงใน Trading View หรือว่าใน MT4 ของเรา แล้วเราก็มองแล้วก็นับแท่งเทียนนะครับ 1 2 3 แล้วโซนตรงนี้แหละครับ จะเป็นโซน Initial Balance ของวันนั้น เคล็ดลับของเราก็คือ ถ้าราคาสามารถเบรกออกจาก Initial ได้ในนิวยอร์กหรือว่าใน London Session ตลาดจะ reject อยู่ที่โซนเดิม Initial ของเราแล้วมันก็จะเป็น Trend Continuation เกิดขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับคือกลยุทธ์ในการเทรดง่ายๆเลย Initial Balance Rejection นะครับ ก็คือตัวอย่างนะถ้าราคาเกาะตัวกันอยู่ในโซน Initial เราไม่ต้องทำอะไร เราจะไปเทรดตอนที่มันเบรกออกไปจากโซน Initial ก็จะเกิดขึ้นส่วนมากในตอน New York Session Overlap กับ London หรือว่าตอนที่เราเทรดไลฟ์ด้วยกันนั่นเองนะครับ สู้ <laughs> 1,000 จุดครับ mark มันไว้ว่าโซน Initial อยู่ที่ไหน สมมุติเราเทรดอยู่ในโซน เรารอ confirmation ตรงนี้เนาะ ตอนที่ตลาดเบรกออกไปจากโซน Initial ตรงนี้ครับนี่ตอน New York Session พอดีเลย แล้วเขาก็กลับมาแล้วจนกว่ามันจะ reject แล้วก็ออกไปจากโซน Initial นั่นแหละครับ คือการเทรด sell ของเราตรงนี้ ตอนที่เขาเบรกออกไปแล้วอ่ะตลาดจะวิ่งไปประมาณ 3 แท่งเทียน ก็คือประมาณ 3 ชั่วโมงอย่างน้อยนะ ถ้ามันเบรกจริง ๆ นะครับ หรือว่าถ้ามันเป็น fake out นะมันก็จะเลี้ยวกลับมาในโซน initial เหมือนเดิมนะครับ วันไหนที่ตลาดไม่แข็งแรงตลาดจะชอบเลี้ยวออกแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ พอเขาออกไปแล้วเขาก็จะเข้ามาในโซน initial เหมือนเดิม อย่างเงี้ยครับ นี่อย่างนี้ เราเห็นได้เลยว่าในโซนนี้เป็นโซนที่ initial เป็นโซนที่ตลาดอ่ะไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น trend continuation อย่างนี้นะครับ เช่นราคาหลุดออกไปแล้วนะครับ หลุดออกไป แล้วก็มา reject ตรงนี้ นี่คือโซน rejection ของเรา ตลาดหลุดออกไปจาก initial กลับเข้ามาเป็น rejection แล้วก็ลงไป 1 2 3 แท่งเทียน นี่คือกลยุทธ์การเทรด initial balance ของเรานะครับ เราจะต้องจับตาดูว่าเขาจะเบรกลงหรือจะเบรกขึ้นนะครับ มันจะมีบางครั้งนะ ที่ตลาดลอนดอนนะครับ จะพยายามที่จะ break initial ออกไป เช่น มันจะพยายามจะเป็น up trend เกิดขึ้น แล้วมันก็ fake แล้วมันก็หลุดลงมา นี่คืออันนี้ข้อที่เราควรจะระวังไว้นั่นเอง แต่ถ้าเขาหลุดออกไปแล้วโมเมนตัมมันมาแล้ว volume เขาเพิ่มขึ้นแล้วมี seller มากขึ้นแล้ว ตลาดส่วนมากถ้าหลุดออกไปแล้วเขาก็จะ confirmation แล้วก็จะไปต่อเลย เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างนะครับโซน initial บางครั้งนะก็เกาะตัวกันนานมาก ๆ เลยดูครับจากในทองคำตรงนี้มีการเกาะตัวของ initial zone นี้นานมากๆนะครับตั้งแต่แล้วก็น้อยมากนะครับที่จะสามารถ break โซน initial ขึ้นไปได้ แล้วราคาก็เบรกลงกลับขึ้นไป ส่วนพื้นที่นี้เป็นโซน initial ที่เหนียวมาก ๆ เลย หรือว่าเป็น resistance ที่เหนียวนะครับ โซน initial สามารถใช้เป็น rejection ก็ได้ครับดูตรงนี้ครับ นี่เป็น perfect order สำหรับการ buy เลย นี่พื้นที่ตรงนี้เห็นว่าราคาลงมา แล้วก็ลงมาสกิด initial ของ 3 วันก่อน แล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นไปอย่างแรงเลยนะครับ นี่เป็นการใช้โซน initial ให้มีประโยชน์ ถ้าเราซูมเข้าไปข้างในนะเราจะเห็นมันมี big order เกิดขึ้นเห็นไหมครับว่า big คือ seller กับ buyer ตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะต่อสู้กันแรงมาก ๆ เลยในโซนนี้นะครับ แล้วเราก็มี positive delta ด้วยกับขาลงเนาะอันนี้มันผิดปกติมากเลยนะครับ ถ้ามันมีการเทลงของราคาแต่เดลต้าของเขายังเป็นบวกอยู่แสดงว่ามันเป็น reverse กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ช้าก็เร็วนั่นเอง อันนี้เราต้องรู้ไว้เลยว่าถ้าราคาลงมาชนโซน initial ราคามี negative delta อยู่ในนั้นด้วย นั่นแหละครับคือสัญลักษณ์หมุนเวียนหมุนเวียนของราคา มันไม่มีseller ที่จะพยายามที่จะ break โซน initial ลงมาได้ครับ แล้วราคาก็ไม่พร้อมด้วยที่จะเทลงตรงนี้ แล้วตลาดก็ reverse กลับขึ้นไป สวยมาก ๆ ทิปต่อไปนะครับโซน initial ที่มี point of control อยู่ใกล้ ๆ หรืออยู่ในใจกลางของเขาอะครับ มันจะเป็นโซนที่เป็น supply หรือเป็น demand โซนที่แข็งแรงมากเลย เช่นตัวอย่างตรงนี้ครับ เรามี initial balance โซนนี้แล้วก็มี point of control อยู่ใกล้ ๆ ด้วย เห็นไหมครับ ราคาทำอะไรครับ ราคาดีดขึ้นมา แล้วก็มาชน initial zone แล้วก็เบรกไม่ได้ แล้วก็ fail แล้วก็ราคาก็ลงไปตรงนี้นะครับ นี่จุดตรงนี้แหละครับ คือจุด sell limit ของเราที่น่าสนใจที่สุดเลยตรงนี้ครับ เราก็ต้องไม่ต้องรอนานด้วยตรงนี้นะว่ามัน safe มาก ๆ เลยครับ ถ้า point of control อยู่ข้างใน initial ยิ่งจะสวยครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้เรามีโซน point of control ที่อยู่ข้างใน initial zone ของเราเห็นไหมครับว่ามันเหนียวขนาดไหนที่ราคาไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปถาวรได้นะครับแล้วราคาก็ drop ลงอย่างแรงเลยตรงนี้ เราใช้ TPO นะครับก็คือ point of control ของเขาอะครับก็คือการเกาะตัวของ supply zone ตรงนี้ราคาลงไปแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ fail อยู่ข้างในโซน point of control แล้วก็อยู่ในโซน initial double เลยเห็นไหมครับว่ามันกองตัวกันอยู่ที่ไหน มันจะเป็น supply demand ที่แข็งแรงมากๆ แล้วเขาจะเบรกยากมากๆเลยในโซนนั้น เทคนิคต่อไปนะครับก็คือการใช้ single print ให้ถูกต้องครับ single print เราจะเห็นนะครับ มันจะเป็น gap ราคาแบบนี้เกิดขึ้น นี่ก็คือ single print เกิดขึ้น นี่ก็คือ single print ที่ยังไม่ได้ปิดจบนั่นเองนะครับ ราคามันจะเป็น gap ราคาที่ตอนที่เขาวิ่งไป 30 นาทีที่มันวิ่งเร็วๆนะครับ ตอนที่ราคา move เร็วๆนะครับ แล้วเขาก็จะเปิด gap ขึ้นมา ราคาจะพยายามที่จะปิดให้ได้นะครับ ตรงนี้ถูกปิดไปแล้ววันต่อไปนั่นเองครับ ราคาหมุนเวียนกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็มาปิด gap ตรงนี้ได้ถาวร เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราเรียกว่า single print ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะ เราจะเห็นตัวหนังสือข้างในครับของ TPO เนาะ TPO ย่อมาจากคำว่า Time Price Opportunity นั่นเองครับโซนสีส้มตรงนี้จะเป็นตลาดเอเชีย สีเหลือง สีเขียวจะเป็นตลาด London Session แล้วก็โซนสีฟ้า สีน้ำเงินเข้มนะครับ จะเป็นโซนของตลาดนิวยอร์กนั่นเอง เราจะรู้ได้เลยว่าตลาดมันอยู่ในช่วงไหนที่สามารถประกบราคาตัวเองได้นะครับ แล้วถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะเห็นตัวหนังสือทุกๆ ตัวหนังสือนะครับ จะ represent 30 นาที ทุกๆ 30 นาทีตัวหนังสือนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ฟังก์ชันนี้จะคล้ายๆกันกับ volume profile เลยนะครับ แต่ข้อดีก็คือเขามี single print ให้บอก เขามี point of control เขามี value area ให้บอกด้วย มี initial balance ข้างใน เราไปดูด้วยกันว่าเราเทรด single print กันยังไงทีนี้ ผมซูมออกมาจากราคาทองคำนะครับ single print เกิดขึ้นตอนที่ราคาดีดขึ้นไปอย่างแรงมากเลยตอน London Session ทีนี้ New York Session เข้ามาใช่ไหมราคากลับลงมาปิด single print ได้สำเร็จเห็นไหมครับว่าโซนแรกจะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะเป็นโซนสีเขียวนะครับที่ประกบกันเนาะแสดงว่าตัวหนังสือตรงนี้มันประกบกันไปแล้ว เขาก็ปิด single print ของเขาได้เรียบร้อยแล้วแสดงว่ายังเหลือแค่โซนนี้โซนเดียวที่ยังปิด single print ยังไม่สำเร็จ จุดประสงค์ของ single print ก็คือรายใหญ่เขาจะมีจุดประสงค์ที่จะไปปิด gap ราคาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วตรงนี้สามารถใช้เป็น take profit ได้ด้วยนะครับคือถ้าเรา sell มาตั้งแต่ข้างบนนี้ด้วยกลยุทธ์ของการเทรด initial balance rejection ของเรานะครับจากถ้าเรา sell มาตั้งแต่โซนนี้นี่ก็คือโซน initial zone ของเราตรงนี้ เรา sell แล้วเรามาปิด take profit อยู่ที่ TP ตรงนี้นะครับเราจะได้ risk to reward ประมาณความเสี่ยงของเราจะอยู่ที่ประมาณ 40 bips ตรงนี้แล้ว take profit ของเราอยู่ที่ TPO ของ single print ให้มันจบไปปิดราคาโซนตรงนี้เลย เราจะได้ประมาณ risk to reward 1 ต่อ 3 นั่นเองนะครับ นี่ RR 1 ต่อ 3 จุด นี่คือโซน sell ของเราด้วยความเสี่ยงแค่ 40 pips เท่านั้นนะครับ เรา targeting 151 pips ตรงนี้ได้เลย ผมว่าการใช้ TPO การใช้ Volume Profile แล้วการใช้ Initial Zone นี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยสำหรับ Day Trader หรือว่า Swing Trade ใน Trading View มันมีให้ใช้ด้วย แต่เราต้องเปลี่ยน Subscription Plan ให้เป็น Premium นะครับ โปรแกรมที่เราใช้อยู่นี้นะครับ เป็นโปรแกรมพิเศษที่ผมใช้ในการเทรดฟิวเจอร์นั่นเอง ข้อดีของการใช้ TPO นะครับ ก็คือเราสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ว่าโซนที่น่าสนใจของอดีตนะครับ supply zone demand zone ที่น่าสนใจแล้วมี initiation อยู่ในนั้นด้วย มันจะ confirm มากเลยว่าโซนนั้นเป็นโซน strong support หรือว่า demand zone แล้วเราจะหา setup ได้แบบนี้ง่ายๆเลย setup แบบนี้นะครับเกิดขึ้นเกือบทุกสัปดาห์เลย แล้วผมว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงที่ดีด้วยนะครับแล้วเราสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ด้วยว่าเราจะเสี่ยงเท่าไหร่นะครับโซน sell โซน buy ของเราจะชัดเจนมาก แล้วเราจะเห็น supply zone demand zone ที่ชัดเจน แล้วก็ initiation zone นี้จะช่วยนะครับ บ่งบอกว่าราคาจะเบรกได้ไหม หรือว่าจะเบรกไม่สำเร็จ คุณใช้อะไรอยู่ตอนนี้ครับ ใช้ volume profile ชนิดไหนนะครับ หรือว่าใช้ order flow อยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าสนใจจะใช้ order flow ไหม เรามาเจอผมที่สัมมนาที่ประเทศไทยนะครับ วันที่ 13-14 ตุลาคม แล้วก็ 19-20 ที่กรุงเทพมหานคร ถ้าชอบเคล็ดลับแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เรามาเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ